สวัสดีครับนี่พบกับช่องเซลมาเช่นเคยนะผมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้ารถ Mazda 3 ซีดานรุ่น S 4 ประตูนั่นเองนะครับผมปี 2019 นะครับผมบอกเลยว่าเลขไมล์แท้ทั้งคู่นะครับผมใครที่สนใจหารถเลขไมล์แท้รถเดิมๆไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ชนยับไม่ชนหนักนะผมไม่จมน้ำนะรถไม่กอไมล์นะผมบอกเลยว่าตามหารถแบบนี้นะทักหาเซลมาได้เลยนะครับผมอันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำกับเจ้ารถ Mazda 3 4 ประตูสีขาวกับสีเทา machine ด้านหน้าของลูกค้าได้เลยนะครับผมอ่ะคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมคันนี้มีข้อแตกต่างกันนะผมข้อเปรียบเทียบกันเลยก็คือนะครับผมราคาสีขาวนะครับผมราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะผมเลขไมล์อยู่ที่ 160,000 บาทเอ้ย160,000นะครับผมเลขไมล์แท้นะ160,000นะครับผมส่วนเลขไมล์คันสีเทา machine นะครับผมราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับผมต่างกันแค่ 10,000นะครับผมซึ่งเลขไมล์คันนี้น้อยกว่านะครับผมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรนะครับผมอันนี้เลขไมล์น้อยกว่าเลขไมล์สีขาวนะต่างกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับผมเรื่องออปชั่นนี่คือได้หมดครบครันเหมือนกันนะผมไม่ว่าจะเป็น ล้อขอบ 18 ดิส4ล้อ กล้องถอยหลังแล้วก็ blind spot ให้นะครับผมคันนี้ก็มีให้ครบครันนะครับผม บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับกับสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Mazda 3 เอาไปใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับผมกับราคาที่ผมแจ้งไปนะผมสีขาว 519,000 บาทนะครับผมส่วนสีเทา machine นะครับผม 529,000 บาทนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆและที่สำคัญคือทั้ง2คันนี้นะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะผมหรือออกรถ0 บาทก็ได้นะผมถ้าสมมติว่าลูกค้าเครดิตดีนะครับผมบอกเลยว่าออกรถ0 บาทไปนี่ผ่อนเดือนละ 10,000 นิดๆนะครับผมหรือไม่ก็ 9,000 นิดๆนะครับผมสามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมออกรถ0 บาทสามารถผ่อนรถทั้ง2คันนี้อยู่ในราคาอยู่ที่ประมาณ7 ปีนะครับผมผ่อนอยู่ที่ 9,000 ถึง 10,000 ต้นๆนะครับผมสามารถออกคันนี้ได้เลยยาวนานถึง84 งวดนะครับผมหรือ 7 ปีนั่นเองนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับผมกับใครที่สนใจกำลังมองหารถ Mazda 3 เอาไปใช้งานและขับหล่อๆบอกเลยว่าแต่งเท่มากๆครับทุกคน ถ้าลูกค้าท่านใดนะผมสนใจนะผมสามารถติดต่อมาที่เซลล์มาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0955588323 นะครับผมหรือแอดไอดีไลน์เลยนะครับผม mildmox แล้วก็772 ตัวได้เลยนะครับผมทุกคน ไว้โอกาสหน้านะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมสำหรับที่รับชมและรับฟังคลิปเซลไมล์ในวันนี้นะผมไว้โอกาสหน้ากดไลค์กดติดตามให้กับเซลไมล์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ